สวัสดีครับ วันนี้เราบริษัท Perfect Motion System นะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมลูกค้านะครับผมที่เล้าหมูเป็นฟาร์มปิดนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับผมวันนี้ก็ลูกค้าก็ได้สั่งตู้อินเวอร์เตอร์นะประกอบจากที่บริษัทเรานะครับผมมาประมาณ สาม ปีกว่าแล้ว วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมว่ายังใช้ดีอยู่ไหมอะไรอย่างนี้ครับ ก็สเปคของลูกค้านะครับผมก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับรุ่น พี ไอ ห้าร้อย เอ S เจ็ด ห้า จี หนึ่ง นะครับผมก็คือ output เป็นมอเตอร์ไฟ สองร้อยสาม เฟสด้วยกันนะครับผม ลูกค้าใช้การระบบเป็นไฮบริดนะครับผสมไฟนะครับผมเพื่อควบคุมพัดลมท้ายเล้าของลูกค้า ก็จะเป็นพัดลมก็ใบใบขนาด ห้าสิบ นิ้วจำนวนหก หกใบด้วยกันนะครับหกตัวด้วยกันตอนนี้นะครับผมก็ เดิมทีลูกค้าต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมไปสอง string พอดีตอนนี้ลูกค้าได้ถอดออกไปใช้ on grid ต่ออีกทีหนึ่งก็ลูกค้าตอนเนี้ยลูกค้าใช้อยู่หนึ่ง string นะครับผมแปดแผงแผงละห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมตอนนี้แล้วก็มีไฟฟ้าผสมด้วย จุดเด่นของข้อดีของ Inverter พี ไอ ห้าร้อย เอ S นะครับผมของเรานะครับก็คือถ้าเราผสมไฟแล้วนะครับผมจะเป็นระบบไฮบริดเราสามารถควบคุมความเร็วของมอเตอร์หรือว่าพัดลมตรงนี้ได้ตามที่เราต้องการ ก็อย่างในกรณีของลูกค้าเป็นพัดลมท้ายเล้าหมูนะก็คือตอนหมูเล็กๆเราก็อาจจะปรับไปที่รอบลมเบาหน่อยนะการหมูไม่สบายหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมพอหมูเริ่มตัวใหญ่ขึ้นก็เร่งลมขึ้นก็ระบายออกมา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนการทดสอบต่างๆอีกทีแล้วกันนะครับครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการทดสอบการใช้งานแบบระบบไฮบริดเบื้องต้นนะครับผมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับผมที่ความถี่นะครับผมประมาณ ยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ อารมณ์หมุนอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นเราจะคล้องไว้ที่กระแสของทางฝั่ง ดี ซี นะครับผมก็คือมาจากแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้จะเป็นกระแสของ ไฟ เอ ซี นะครับผมสังเกตว่าตอนนี้ในช่วงเวลาในช่วงเฮิร์ตประมาณ ยี่สิบสี่ เฮิร์ตนะครับผมจะใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เพียงอย่างเดียวครับผมก็คือกระแสจากโซลาร์เซลล์กินแต่กระแสจาก เอ ซี ไม่กิน แต่ถ้าเราทดสอบโดยการเพิ่มความเร็วรอบของ พัดลมหรือมอเตอร์นะครับขึ้นไป ประมาณสัก สามสิบ เฮิร์ตซ์ก่อนแล้วกัน เราดู สามสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานที่สามสิบเฮิร์ตซ์นะครับผมเราจะสังเกตเห็นว่ากระแสจาก ดี ซี นะครับผมจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็คือตามแดดที่ผลิตได้นะครับผมส่วนของไฟ เอ ซี ก็จะกินขึ้นมาอีกสองแอมป์นิดๆนะครับผมหลักการนี้จะเป็นการไฮบริดผสมกันนะครับผมระหว่างไฟ ดี ซี และก็ เอ ซี นะครับผมไม่ใช่การสวิตช์ว่าเลือกใช้นะครับผมว่าจะใช้ฝั่ง เอ ซี หรือฝั่ง ดี ซี ตอนนี้จะเป็นการผสมเข้าไป และถ้าเราทดสอบเพิ่มความเร็วของลมความแรงของลมนะขึ้นไปอีกนะครับผม ก็ลองสังเกตดูนะครับที่ที่แคมมิเตอร์นะ กระแสของ ดี ซี จะวิ่งอยู่เท่าเดิมเพราะว่าแผงผลิตได้กระแสอยู่เท่าเดิมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แดดอาจจะยังไม่ค่อยเต็มที่แผงเลยผลิตได้ประมาณหกแอมป์แต่ไฟจาก เอ ซี นะฮะจากการไฟฟ้านะครับผมจะค่อยๆเพิ่มชดเชยขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้อินเวอร์เตอร์สามารถ จ่ายพลังงานนะครับไปไปที่มอเตอร์ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเฮิร์ตซ์แล้ว นะครับผมสี่สิบเฮิร์ตซ์ก็ สังเกตดูนะ เอ ซี ก็ได้กินเยอะขึ้นถ้าเราเนี้เราจำลองนะครับผมในกรณีเผื่อที่ ขณะที่หมูโตขึ้นมาแล้วต้องใช้แรงลมเยอะขึ้นแล้วก็ปรับความถี่เยอะขึ้นนะครับผมก็จะเป็น step ขั้นตอนประมาณนี้อันนี้เรียกว่าไฮบริดซึ่งเป็นเราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นจุดเด่นของรุ่น พี ไอ ห้าร้อย เอ S ของเรานะครับผมที่จะสามารถผสมไฟได้แล้วก็สามารถปรับความถี่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตสัมภาษณ์พี่นกหน่อยครับพี่นกก็เป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับว่าตั้งแต่ติดตั้งอินเวอร์เตอร์มาประมาณสามปีกว่านี้ช่วยประหยัดค่าไฟไปมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ตอนแรกๆที่ยังไม่ติดก็ เดือนแรกๆก็เยอะนะครับ ประมาณ ช่วงแรกๆใช้ไฟกกนี่ก็ประมาณเดือนละ เกือบหมื่นนะตอนเดือนแรก
ครับ
แต่พอติดอินเวอร์เตอร์ปุ๊บ เดือนที่สองที่สามนี่มันจะลดลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แล้วเดือนที่สามที่ที่สี่ที่ห้านี่เรา ส่วนมากก็จะใช้ไฟเยอะใช้ ใช้แรงลมเยอะ
ครับ
ก็จะประมาณอยู่สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นสองถึงสาม ก็ลดลงมาประมาณหมื่นนิดๆถ้าวันไหนแดดดีๆก็เดือนไหนแดดดีๆ ก็จะเหลือประแปดพันก็ถือว่าโอเคลดได้เยอะครับ
ครับผมโอ้ก็ จากสองหมื่นกว่านะเหลือเจ็ดแปดพันถ้าแดดดีๆใช่ไหมครับผม
ใช่ครับสองหมื่นกว่า ใช่มันมันจะมีปัญหาตรงที่หน้าฝนหน้าฝนมันอาจจะ ไม่ได้ ประสิทธิภาพเยอะ
ครับผม
เพราะว่ามันแดดไม่ดีไม่มีแดดแดดแดดไม่ดี
ครับ ครับผม
แต่ถ้าช่วงแล้งแล้งนี่ถือว่าโอเคมากเลย
ครับ
ถือว่าใช้ใช้ได้ใช้ดีอินเวอร์เตอร์ชุดนี้ใช้ดี
ครับผมขอบคุณครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ ขอบคุณครับครับครับ
ก็ อินเวอร์เตอร์ Solar Pump นะครับผมไม่ได้มีดีแค่กับฟาร์มหมูนะครับผมยังสามารถใช้ในภาคการเกษตรอื่นๆได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นแคนดี้น้ำฟาร์มกุ้งนะครับผมหรือว่าจะเป็น leaf blower นะครับหรือว่าจะเป็นฟาร์มไก่นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะเราจะพาไปชมฟาร์มกุ้งกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ